สวัสดีครับ Open Channel นะครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวศิริราชนะครับ
สามสิบบาทจ้า ธงแดงนะที่ต่อไปจ้า ศิริราช
ศิริราชจ้ะ
นั่งรอด้านนี้นะครับ
ขอบคุณครับ ซื้อตั๋วแล้วนะครับ สามสิบบาท เรือธงแดงนะครับ
อ่าเดี๋ยวจะมีเจ้าที่มาเรียกนะครับลงเรือนะครับธงแดงจ้า
ได้ครับขอบคุณครับ บริการดีมากจากท่าเรือนะฮะ แนะนำดี โอเค เดี๋ยวนั่งรอก่อนแป๊บหนึ่งนะระหว่างนี้ <laughs> ขอชมวิวก่อน ร้อนอะร้อนร้อนร้อน เห็นวิวไหมครับวิว เนาะโอเค มืดเนาะ มืดนะครับเนาะ ตั๋วเรือ สามสิบบาทนะครับเนาะ สามสิบบาท เดี๋ยวเรือมาเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยว อ่า ชมวิวไปพลางๆก่อนนะครับ